สำหรับคนที่รับรถ Sealion เซเว่น ไปแล้วนะครับ แล้วมีตัวของรูปรถสีส้มนะครับ แล้วก็มีขีดฆ่าแบบนี้นะครับ คือโหมดอะไร ตัวนี้คือโหมดป้องกันการออกนอกเลนนะครับ เข้าไปตั้งค่าที่หน้าจอกลางครับ กดที่รูปรถนะครับ แล้วกดที่ เอ ดี เอ เอส นะครับ แล้วก็หน้าต่างที่สองนะครับ ระบบช่วยด้านความปลอดภัยครับ และเลื่อนลงไปด้านล่างเลยครับ ตัวนี้ระบบช่วยออกนอกเลนตัวนี้ปิดอยู่นะครับ กดเปิดนะครับ กดเปิดจะเป็นการแจ้งเตือนควบคุมด้วยเสียงนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็จะหายไปแล้วครับ แต่ในกรณีที่ลูกค้าเลือกป้องกัน ก็ยังจะมีตัวสีส้มนี้ติดอยู่นะครับ หรือว่าเลือกแค่เตือน ก็ยังจะมีสัญลักษณ์สีส้มนี้เปิดนะครับ ซึ่งงั้นไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าถ้าเราต้องการให้เขาแค่แจ้งเตือนเขาก็ยังจะแจ้งเตือนอยู่นะครับ แต่สัญลักษณ์สีส้มนี้จะเป็นสัญลักษณ์การควบคุมนั่นเองครับ